สวัสดีตอนเย็นๆนะครับ ก็สวัสดีพี่น้อง YouTube แล้วก็เพจ Facebook Dream Land นะครับฟาร์มสองพี่น้องกันทุกคนนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับมาอัปเดตสตรอเบอรี่หน้าบ้านนะครับ ก็สตรอเบอรี่หน้าบ้านก็เริ่มติดดอกกันเกือบทุกต้นแล้วเนาะ ช่วงนี้ก็กำลังสวยเลยนะครับ นี่นะครับสตรอเบอรี่หน้าบ้านนะครับ ตรงนี้จะมีดรีมแลนด์1แล้วก็เปเรสอิสราเอลนะครับสองสายพันธุ์เนาะ เราจะมาอัปเดตนะครับ อัปเดตให้ชมนะครับ กำลังติดผลกันเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้คือดรีมแลนด์1นะครับ มาดูความดกของเขาดิครับ โห อัปเดตดรีมแลนด์1นะครับนี่ ดูชัดๆ นี่ครับ ก็กำลังติดลูกกัน เกือบทุกต้นแล้วเนาะ นี่ครับ นี่ครับ ก็ติดลูกกันทุกต้นเลยทีเดียวนะครับ มาพามาชมตอนเย็นๆนะครับตอนนี้ ต้นกำลังสมบูรณ์นะครับพอเขาเริ่มติด เราก็ให้น้ำทุกวันเนาะ ให้น้ำเช้าเย็นนะครับ ให้น้ำเช้าให้น้ำเย็นนะครับ นี่ครับก็มีดอกกันทุกต้นแล้ว เล็กๆก็มีดอกนะครับต้นเล็กๆเนี่ยก็มีดอกกันนี่ เล็กๆมีดอกหมดนะครับ ให้น้ำเช้าเย็นนะครับ ถึงจะเพียงพอกับช่วงนี้เนาะ ก็ช่วงเช้าเนี่ยให้น้ำอยู่ที่ประมาณสัก 20 นาที นะครับ20 นาทีนี้ก็คือ ให้ปุ๋ยผ่านระบบน้ำมาด้วยนะครับ20 นาทีเนี่ยจะเป็น สายน้ำหยด30 เซนนะครับมันจะได้ต้นละรูต้นละ1รูน้ำหยดนะครับ ก็จะใช้เวลานานหน่อยในการ รดนะครับ นี่ก็ ที่แหว่งๆไปนี่ก็เอาไป ผสมเกสรทำสายพันธุ์ใหม่นะครับนี่ข้างหน้านี่ก็จะเป็นเปเลสนะครับตัวนี้เป็นเปเลสอิสราเอลนะครับ เปเลสอิสราเอลเนี่ยเป็นพันธุ์ที่ลูกใหญ่มากนะครับ เป็นพันธุ์ที่ลูกใหญ่นะครับมีความกรอบของเนื้อนะครับ อันนี้เขาจะผสมไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เนาะเพราะว่า เป็นชุดแรกๆแล้วแมลงยังไม่มีเท่าไหร่ครับ แล้วก็เอาไหลเขาด้วยเนาะถ้าเอาไหลด้วยเนี่ยมันจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ครับ นี่เปเลสก็เป็นเกือบทุกต้นเหมือนกันเนาะ นี่ เปเลสตัวเล็กๆก็เป็นลูกนะครับเราเอาไหลไว้ด้วยนะ เปเลสเนี่ยกำลังในช่วงที่จะเอาไหลด้วยไม่ทิ้งไหลเลยนะครับเพราะว่าเสียดายนะครับเราจะเอาไหลด้วย นี่ก็คือลูกเปเลสอิสราเอลนะครับ ชุดแรกยังไม่สมบูรณ์มากนะครับ แต่ก็ต้นกำลังเริ่มสมบูรณ์ขึ้นมาแล้วเนาะ นี่กำลังดีเลย <coughs> นี่ครับ ส่วน Dream Land ก็สุกบ้างแล้ว นี่ ไม่เล็กเท่าไหร่นะลูกไม่เล็กนะครับเนี่ย ลูกถือว่า โต พอสมควรเลยเนาะ อันนี้คือยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยหวานยังไม่ได้แต่งรสชาติเนาะ ก็จะเป็นสูตรใส่ปุ๋ยสูตร 30-0-0 อยู่กับ ฮิวมิกฟูเวตแล้วก็มีฮอร์โมนไข่นะครับมาทางน้ำเนาะ นี่นะครับดอก Dream Land 1เนี่ยจะดอกเยอะนะครับดอกดกมากในช่อนะครับ นี่ครับดอกดกนะครับ นี่ครับเป็นดอกทุกต้นนะครับ เป็นสายพันธุ์ใหม่ที่ ดอกดีนะครับเป็นดอกดีทนทานต่อสภาพแวดล้อมนะครับ นี่ลูกนี้ก็ใหญ่นะครับนี่ Dream Land 1นะครับลองไว้นิดนึงเดี๋ยวมันจะเน่านะครับ ดูนี่นะครับเนี่ย ช่ำๆเลยนะ มันฉ่ำมากเลยนะ ทุกคน นี่ครับ ก็กินได้แล้วนะเนี่ยนะ ก็ Dream Land 1เนี่ยมันจะเป็นสตรอเบอรี่เนื้อนุ่มเนาะ อารมณ์ ละลายในปากนั่นแหละ ก็เป็นประมาณนั้นเลยนะครับ เล็กๆข้างหน้านี่ก็ติดดอกกันหมดแล้วเนาะสเพเฮระนะครับ เกี่ยวกับสตรอเบอรี่ นี่หน้าบ้าน ก็ติดต่อกันนะครับ ดอกชุดแรกจากต้นยังไม่สมบูรณ์ก็เอาไว้ไปชิมไม่เฉยนะครับ ถ้าไม่เอาไว้เลยก็เสียดายครับเสียเวลาไม่ได้ชิมก็ขอชิมหน่อย นี่ นะครับใครผ่านไปผ่านมาก็ได้ชิมนะครับ ช่วงนี้ยังไม่เปิดแบ่งเนาะ จะเปิดแบ่งมีนานะครับ ยกถุงกันไปเลยนะครับเอาแบบลูกเป็นพวงระยะกันเลยนะครับ มีนานะครับมีนาเมษเป็นต้นไปนะครับแบ่ง ทั้งไหลทั้งต้นนะครับ ถ้ามีผลก็จะแบ่งผลด้วยนะ นอกจาก ทำในถุงแล้วไว้สำหรับขายเนาะครับ ก็จะมีทำราง นะครับเพิ่งทำเสร็จวันนี้นะครับเดี๋ยวยัง ต้องผสมดิน ที่เป็นสูตรพรีเมียมของเราที่ในคลิปก่อน มาขึ้นนะครับชุดนี้จะทำเป็น ทำลูกครับทำสตรอเบอรี่เอาทำผลนะครับชุดนี้จะ ทำผลโดยเฉพาะนะครับ มีอยู่16รางนะครับนี่ครับยังรกๆอยู่ยังไม่ทำความสะอาดครับ ก็ชุดที่การสแลนเนี่ยก็จะเป็นสตรอเบอรี่ที่ปลูกไปบางส่วนแล้วนะครับแต่ยังไม่มีระบบน้ำนี่ครับ เดี๋ยวให้ดู นี่นะครับสตรอเบอรี่เราถอนขึ้นมาปลูกนะครับนี่เป็นสูตรดินสูตรพรีเมียมนะครับใครอยากรู้ว่าสูตรพรีเมียมยังไงก็ เข้าไปดูในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เพิ่งโพสต์ไปเมื่อวานนี้เอง นี่นะครับสูตรพรีเมียมของเรานี่นะครับ บอกเลย งามมวกนะครับงามมวกมวกนะครับ สูตรนี้ สุดยอดนะครับ สูตรพรีเมียมก็ใช้ได้ทั้ง สตรอเบอรี่นะครับแล้วก็พืชทั่วๆไปนะครับที่ มีราคาสูงๆนะครับเพราะว่า ราคาดินส่วนผสมเนี่ยมันแพงนะครับ ถ้าเอาพืชถามว่าพืชปกติได้ไหมก็ได้เหมือนกันครับแต่ว่ามันไม่คุ้มนะ ถ้าพืชก็พืชที่มันมีมูลค่าดีกว่าเนาะทั้งไม้ประดับก็ได้อะไรเงี้ย ก็จะงามเหมือนกันครับ นี่ครับนี่ก็แปลงบอนโคโลคาเซียแบล็กเมจิกนะฮะเป็นประดับประดับประดับไป โอเค นี่ พามาชมนะครับ เดี๋ยวอีกสัก เดือนหน้าน่าจะสะอาดหมดแหละแถวนี้ น่าจะทำความสะอาดให้หมดเลย รอรับ เพื่อนๆนะครับพี่ๆนะครับที่จะมา ชมนะครับสตรอเบอรี่สายพันธุ์ใหม่เนาะ แล้วก็ใครอยาก มาก็มาได้เนาะ เดี๋ยววันที่เปิดช่วงนี้ก็ใครผ่านก็แวะได้อยู่นะครับแต่ว่ามันยังไม่พร้อมเท่าไหร่ แต่ถ้าวันไหนที่ถ้าช่วงที่พร้อมเนี่ยก็เยอะมีนาเนาะ มีนาก็น่าจะงามนะครับแปลงก็ ฝรั่งข้างหลังเนี่ยฝรั่งกิมจูเนี่ยก็จะ น่าจะเริ่มสวยแล้วนี่กำลังทำความสะอาดอยู่ นี่ครับ นี่ก็ดอกเจอบีน่านะ นี่วิว background นะฮะ ฟืบครับนี่อันนี้คือบ้านนะครับอันนี้ใช่ไหม บ้านสวนเนาะ นี่ครับโอเควันนี้ก็สัพเพเหระช่วงเย็นเนาะ ก็ ให้ดูนะครับความก็ออกดอกกันแล้ว ก็มีอยู่เล่นอยู่4สายพันธุ์นะตรงนี้ ก็มี Dream Land 1นะครับเป็นหลักเลยพันหนึ่งที่เป็นหลักเปเลสอิสราเอลก็กำลังขยายแล้วก็229อิสราเอลนะครับพันธุ์พรีเมียมนะครับตัวนี้อร่อยมาก ใหญ่ด้วยแล้วก็ แพรวาชมพูนะครับ4พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่ทนทานเหมาะกับสภาพแวดล้อมของภาคอีสานเลยนะครับผมคัดสรรมาแล้วนะครับ พันธุ์ทั่วไปก็ พอได้อยู่แต่ว่าก็ ยังไม่ติดใจเท่าไหร่นะครับ แล้วแต่คนชอบเนาะผมชอบพันธุ์พวกนี้เนาะ โอเค ยังไงก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย